สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะสรุปสามตัวบนกับสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ วันนี้แล้วที่นะจะเป็นวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองสลากจะประกาศผล เอ่อ ว่างวดนี้นะคะ จะสามตัวบนเลขอะไรนะคะ แล้วก็สองตัวล่างนะคะ เลขเป้าหมายที่อาจารย์สอนนะคะ ส่วนตรงอื่นๆนะคะ อาจารย์ก็ไม่ได้ทำให้นะ อย่างเช่นนะคะ สามตัวล่างแบบนี้นะคะ เป็นสามตัวหน้าหรือว่าสามตัวท้ายนะคะ ทีนี้เรามาคุยกันนะคะ ก่อนหวยออกนะ อาจารย์ก็มีแนวทางนะคะ มาทำให้ท่านผู้ชมนะ ได้ชมกัน ถ้าหากว่าเลขท้ายสามตัวข้างบนนะคะ เรามาเน้นข้างบนก่อน ในสูตรต่างๆที่เราเรียนไปก็โหหลากหลายสูตรเลยนะท่านผู้ชม สูตรทุกสูตรนะคะ ล้วนแล้วแต่คือสอดคล้องมาในแนวทางเดียวกันนะคะสำหรับงวดนี้นะ ตัววิ่งนะคะท่านผู้ชมอาจารย์จะให้วิ่งไปที่แปดเลยนะคะ คือตัวเดียวเลย สวยที่สุดนะสำหรับสำหรับที่อาจารย์ทำได้นะคะ ก็คือเลขแปดตัวนี้เลย ตีเส้นไว้หน่อยนะคะ เลขแปดตัวแรกเลยนะคะ เลขแปดเดี๋ยวใส่สีก่อนนะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะท่านผู้ชมเรามาลองมาวิเคราะห์หรือว่าคุยกันนะ ก่อนที่กองสลากจะประกาศนะคะ เลขแปดตัวนี้เอ่อไม่ชนกำลังวันด้วยนะคะ หนึ่งแปดสี่นะคะ อยู่ในตัวนี้ด้วยนะคะ ชอบมากเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะ แล้วก็ เอ่อ อย่าง อย่างถ้าเป็นสองตัวบนนะคะท่านผู้ชม จากสูตรถ้าเป็นสูตรตัวเลขที่เราทำได้ ถ้าได้ เอ่อ ผลบวกนะคะ ที่ได้เลขสองเนี่ย ที่เหมือนกัน มันจะเข้าอยู่ในเครือข่ายตัวนี้นะคะ คือ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่ แล้วเราก็มาคัดเลือกนะคะ จะเป็นทางสีส้มๆนี่นะคะ ที่อาจารย์ชอบก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว ถ้าเราชอบแนวที่เป็นเลขแปด ก็จะมีแค่สามตัวค่ะ หนึ่งแปด สองแปด แล้วก็สามแปด สามตัวนี้นะ หนึ่งแปด สองแปด แล้วก็สามแปด ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะท่านผู้ชม หนึ่งแปด กับสามแปด นะ สองแปด เนี่ย เออสองแปดเป็นแต้มศูนย์นะคะอาจารย์ก็จะไม่ค่อยชอบนะชอบตรงนี้นะคะหนึ่งแปด หนึ่งแปดนี่แต้มเก้านะคะถ้าหนึ่งแปดตรงนี้นะแต้มเก้านะคะ แต้มเด่นนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นแต้มเก้านี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแต้มเด่นนะเก้าหนึ่งสองข้างล่างนี่นะคะแต้มเก้าแล้วก็แปดแปดสามนะ เป็นสิบเอ็ดนะคะก็คือแต้มหนึ่งตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะแต้มหนึ่ง อยู่ในแต้มเด่นนะคะแต้มเด่นก็จะเก้าหนึ่งสองและสำรองที่สี่สามห้าหกนี่ เราเอาแค่ตรงนี้นะคะ แต้มเก้ากับแต้มหนึ่งนี่นะคะ น่าจะสวยนะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม ตามนี้นะคะ ก็มีสองตัวนะถ้าแนวของเลขแปดก็จะมี เออแปดหนึ่งกับ แต้ม แปดหนึ่งนะคะแต้มเก้าตัวนี้เลย แล้วก็ เออแปดสามนะตัวนี้นะคะ ส่วนแปดสองนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นเป็นเลขมงคลนะคะ เป็นเลขมงคลทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวที่จะเป็นครบบนนะคะท่านผู้ชมครบบน ครบบน เอองวดที่แล้วนะคะก็มาไม่ครบนะมาแค่สิบหน่วยนะคะจากสถิติทั้งหมดเลยนะคะที่อาจารย์วางให้ไปเนาะก็มีตั้งแต่สี่ศูนย์ห้ามานะคะ ถ้าหลุดนะคะท่านผู้ชมเนี่ยหลุดนะมีแค่หน่วยตัวเดียว มันจะกลับมาเข้าสามตัวนะคะสามตัวเลยคือหนึ่งร้อยสิบหน่วยแล้วก็หลังจากที่หลุดตรงนี้นะคะสี่หนึ่งเจ็ดนี้มีแค่หนึ่งกับเจ็ดนะมันจะก็จะเข้าสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชมกลับมาเข้าสามตัวสองงวดแล้วแล้วงวดที่ผ่านมานะคะ ศูนย์กับเจ็ดนะไม่มีเลขเก้าก็หลุดนะคะงวดนี้จะกลับมาเป็นสามตัวหนึ่งร้อยสิบหน่วยหรือเปล่าคะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะหนึ่งสี่เจ็ดแปดสามสองหกนี่นะคะหนึ่งสี่เจ็ดแปดสามสองหกอาจารย์มา ลองมาไล่ตรงนี้ค่ะหนึ่งสี่เจ็ดแปดสามสองหกอ่ะเราก็ดึงเลขแปดตัวแรกเลยนะคะตัวนี้ ถ้าครบในที่นี้ในนี้มีทั้งหมด ต้องมีหนึ่งร้อยสิบหน่วยใช่ไหมถ้ามันมาครบตามที่มันเคยหลุดแล้วเข้านะคะ รับแลนะคะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นี่มีหนึ่งสองสามสี่มีครบอยู่ในนี้เลยอาจารย์ก็จับให้เป็นแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดแปดสามแปดสองแล้วก็แปดหกนะคะอยู่ในนี้เลยนะแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดแปดสามแปดสองแปดหกแล้วเอารับแลมาคัดนะคะเอ่อคัดเป็นแปดหนึ่งแปดสี่แปดสามแล้วก็ เออแปดสามแล้วแปดสองนี่นะคะมีจะมีทั้งหมดสี่ตัวนี้นะคะก็หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ตัวเท่านั้นนะคะ แล้วจะมีสูตรเด่นนะคะท่านผู้ชมเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวคือศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์กับหนึ่ง นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม อันไหนดูได้ก็ดูนะ เพราะว่ามันค่อนข้าง ค่อนข้าง เออสูตรนี้ก็เดินดีนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะศูนย์กับหนึ่งอ่ะ ในในครบนะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ งวดที่เก้าเนี่ยได้ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ของวันที่สิบหกนี่ มันมันไม่มีเลขศูนย์นะคะ ถ้าใครจะอิงครบบนนะคะ ถ้าใครจะตามครบบนอยู่นะคะ มันมันไม่มีเลขศูนย์ใช่ไหมเนี่ยมันเหลือแต่เลขหนึ่งตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหมายตาที่เป็นเลขหนึ่งไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ตัวแรกเลยคือเลขแปดนะชอบมากนะคะ ใครชอบเหมือนอาจารย์ค่อยจับนะ ใครไม่ชอบต้องจับเองนะคะ เออจับเองก็ได้เนาะ เพราะว่าเลขก็มีอยู่แค่สิบหลักเนาะ ลองคัดเลือกเองนะ แบบโชคใครโชคมันนะ เราก็ได้ ตัวนี้เลขแปดใช่ไหม อันนี้ก็คือเลขหนึ่งนะ เลขแปดแล้วก็เลขหนึ่งนะ ตรงนี้รับแปลถ้าเราชอบแปดหนึ่งนะคะ รับแปลมันก็จะได้ตรงนี้นะคะแปดหนึ่งและตรงนี้ก็คือศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมที่อาจารย์เขียนให้นี่ก็คือเลขเลขหนึ่งนะ ถ้าเราจับตัวที่เราชอบไว้ก็คือแปดหนึ่งเนี่ยค่ะแปดหนึ่งชุดหนึ่งตรงนี้แล้วนะ ได้ถึงตรงนี้แล้วนะแปดหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองอาจารย์จะเปิดไอ้เฉพาะสำคัญสำคัญให้ชมนะคะ อ่ะตอนนี้อันนี้คือ อันนี้คือเด่นบนแบบคู่คี่ใช่ไหมเด่นบนแบบคู่คี่มันจะมีแค่สี่หลักเนี่ยมันก็เดินเข้ามาทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่สี่หนึ่งเจ็ดนี่นะคะ ทุกงวดนะคะ อ่างวดนี้ก็คือเลขคี่นะคะคือห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนี่อาจารย์ก็ ชอบนะคะที่เป็นเลขคี่ถ้ามันสัมพันธ์กันจะติดอยู่ที่สามตัวบนก็เลขหนึ่งเนี่ยแหละที่เห็นเห็นอยู่นะคะ อาจารย์ก็จะเด่นที่หน่วยนะคะบางสูตรมีนะคะสิบได้นะเพราะเพราะฉะนั้นเวลา ชอบก็ต้องมีโต๊ะตรงไว้ด้วยนะคะแล้วก็เจ็ดตัวนี้ก็คือหลักร้อยนะคะ เจ็ดนี่หลักร้อยแล้วส่วนหนึ่งนี่ก็คือหลักหน่วยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเราเอาเจ็ดหลักร้อยใช่ไหมเนี่ยค่ะก็จะจัดได้เป็นเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ แล้ว เอออาจารย์นำเลขฝันมาฝากนะคะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะก็คือสี่แปดสามก็ยังอยู่ในนี้นะคะสี่แปดสามแต่อันนี้คือเลขสูตรหวยสูตรนะคะ มีสองชุดนะสำหรับงวดนี้ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ใส่สีให้เนาะ นี่ค่ะ จะได้เลขที่ชอบนะคะก็คือเจ็ดแปดหนึ่งนะคะและตรงนี้นะคะ นำมาฝากให้เฉยๆนะ ตามนี้นะคะ ลองชอบแบบไหนก็ลองจองจัดดูนะคะตรงนี้อย่าลืมนะตัดแปดหนึ่งด้วยนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะตรงนี้นะคะ แปดหนึ่ง ถ้าใครนั่นก็กลับตัวด้วยแล้วกันเนาะ นะคะตรงนี้เลย แต่อันนี้อาจารย์จัดเป็นแบบปักหลักให้นะคะ เพราะว่ามันจะมีสูตรนะคะที่ได้สิบ ตัวที่เป็นสิบ สิบบนนะ สีหลุดมือนะท่านผู้ชมท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ อาจารย์พยายามไล่ให้นะไล่ให้มันแบบสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยนะคะ แปดหนึ่ง ถ้าเป็นหลักสิบ แล้วตรงนี้นะคะสูตรที่เป็น ตัวที่อาจารย์สอนไปนะเลขแปดนี่นะคะ อันนี้แปดกับสามนะสำรองตัวจริงก็คือแถวนี้เลยนะคะเลขแปดอันนี้ศูนย์กับแปดก็แปดนะและตรงนี้นะคะที่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะก็คือเลขแปดนะนี่ค่ะ เลขแปดเลขแปดเลขแปดอาจารย์ก็ให้ถึงให้วิ่งไปที่แปดนะคะนะแปดเลย งวดนี้ เนี่ยค่ะถ้าเราชอบแนวเลขแปดใช่ไหมคะแปด ส่วนที่อยู่ข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นที่เป็นตัวจับนะถ้าเราเอารับแรงมาคัดก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่เนี่ยค่ะจะเป็นแปดหนึ่งนี่ค่ะแปดหนึ่งยังได้นะคะใครไปชอบแปดหนึ่งอาจจะเป็นแปดสามนะคะแปดหนึ่งแปดสามได้อยู่นะคะแนวเลขแปดตรงนี้เลยที่อาจารย์ทาสีไว้ให้แล้วก็ให้วิ่งไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะที่แปดอันนี้อาจารย์มาคุยกันก่อนออกเฉยๆนะคะมาเน้นนะคะมายืนยันความชอบนะคะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมนะต้องเข้าใจด้วยนะคะตามนี้นะ นี่ค่ะเลขแปดตัวนี้นะ แปดแล้วถ้าเกิดอยู่คนละฝั่งกันนะคะอยู่คนละฝั่งกันมันจะมี ศูนย์อาจารย์ไล่ให้หมดเลยนะศูนย์ หนึ่ง สองสามสี่แล้วก็ห้า เนี่ยตรงนี้นะคะศูนย์สามหนึ่งแล้วเราเอาครบเป็นหลักนะ ถ้าเกิดศูนย์นะคะในนี้ไม่มีอยู่แล้วเนาะศูนย์หนึ่งนะมีนะคะ ตรงนี้ศูนย์ไม่มีนะหนึ่งมีนะคะตัวแรก ฝั่งทางข้างล่างนี้ก็คือเลขแปดที่เราที่หมายตาไว้เลยนะคะ คืออันนี้คนละฝั่งกันนะ ถ้าเอาแปดดึงมาแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะที่มันจะเป็นครบได้ใช่ไหมคะก็มีหนึ่ง แล้วก็คนละแถวกันนะอาจารย์เอาตรงนี้มาให้นะคะข้างบนนี้นะคะ สองมีอยู่นะคะสองตัวนี้นะ หนึ่งมีสองมีสามมี สี่มีนะคะแล้วก็ห้าไม่มีอยู่แล้วนะคะห้าไม่มีในในครบนะถ้าเกิดครบมันจะกลับมาแบบว่าหลุดแล้วเข้าอย่างนี้ค่ะสี่มีนะคะสามมีสองมีนะคะ ใครชอบก็จัดได้หมดนี่นะคะแปดหนึ่งแปดสอง หนึ่งสองสามนี่ค่ะหนึ่งสองสามมันจะเข้ากันไหมมันสัมพันธ์กันนะคะท่านผู้ชมอาจารย์คิดว่างวดนี้น่ามีโชคนะคะ คิดคิดไปแล้วก็น่ามีโชคนะแปดหนึ่งนะ สองมีสามมีสี่มีนะคะ มีไม่มีแค่เลขห้านะมันอยู่ตรงนี้นะคะสี่ สองสาม ถ้าฝั่งทางนี้มันเข้าดีนะคะท่านผู้ชมมันก็จะไม่มีเจ็ดนะที่อยู่ในสิบหน่วยนะคะเจ็ดตัวนี้จะไม่มีในสิบหน่วยนะคะพอไม่มีในสิบหน่วยของอาจารย์ทำได้อยู่ที่ร้อยเลยนะคะเนี่ยอยู่ที่ร้อยนะคะเลขเจ็ดตัวนี้จะไม่มีอยู่ในตรงนี้เห็นไหมคะนี่ ดังนั้นความเป็นไปได้ที่มันจะออกมาตรงแปดหนึ่งนี่นะคะท่านผู้ชมมันมีมันมีมากเลยนะคะแปดหนึ่ง นี่ค่ะแปดกับหนึ่งนะ แปดกับหนึ่งในนี้ได้ใช่ไหมคะของลับแลก็ได้ด้วยนะคะแล้วแปดหนึ่งตรงนี้แล้วท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะตรงที่อาจารย์ให้ดูสำหรับตรงนี้เลยไอ้ข้อมูลบนนะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงอาจารย์จะหาเจอไหมนี่ค่ะข้อมูลบนนะ ข้อมูลบนถ้าเราชอบแปดนะคะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะแปดอาจารย์ก็ให้ไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกนะคือเจ็ดกับแปดเนี่ยสองตัวนี้ที่ชอบนะคะก็ถ้าแปดมานะคะแล้วแปดกับหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ค่ะ และตรงนี้นะคะหนึ่ง แปดหนึ่งมาได้ถึงสองตัวนี่ใช่ไหมแปดแปดหนึ่งอยู่นี่นะคะ แล้วตรงนี้นะคะศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองอาจารย์ก็จะชอบเลขหนึ่งนะคะงวดนี้ชอบเลขหนึ่งมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีแปดหนึ่งแล้วก็มีแปดมีเจ็ดแล้วมีหนึ่งแล้วมีแปดแล้วนะอันนี้อันนี้ละไว้ก่อนนะคะอันนี้มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งเหลือตรงสูตรโปรดนะงวดที่แล้วหลุดไปนะคะท่านผู้ชมหลุดแล้วจะกลับมาเข้าหรือเปล่านะคะ มีหนึ่งมีแปดครบหมดแล้วนะ แล้วก็มีสูตรที่อาจารย์ค้างไว้นะคะแต่สอนลงแต่บอกให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือรับทรัพย์นะคะท่านผู้ชมงวดมันเดินมันกลับมาเข้าเดินดีหลายงวดเลยนะคะ อาจารย์หยุดพักไม่ได้บอกไปหลายงวดเลยแต่เข้าทุกงวดเลยนะคะงวดนี้ได้แปดเก้าสองห้าอาจารย์ก็เน้นไปที่แปดนะคะตัวนี้ นี่ค่ะเลขแปดอาจารย์ก็จัดให้นะเจ็ดแปดหนึ่งนี่นะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันได้มีแปดหนึ่งมันไม่มีแค่สูตรโปรดสูตรเดียวนะคะ ใครจะเอาเจ็ดแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งแล้วก็สี่แปดหนึ่งก็ได้นะคะนี่เอาหมดนี่เลยนะคะ เอาเจ็ดเอาเจ็ดมาใส่นะคะ อันนี้มีแล้วนะเจ็ดแปดหนึ่งที่อาจารย์ให้ไปแค่ชุดเดียวนะคะแล้วก็ แล้วก็ตัดแปดหนึ่งนะ ถ้าเจ็ดแล้วไม่เอาเอาหกนะคะหกแปดหนึ่งนี่อาจารย์ก็ให้ไปนะคะให้ไปเป็นตัวสำรองนะคะแล้วนี่ห้าแปดหนึ่งนะคะ มีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ นี่ค่ะแล้วก็สี่แปดหนึ่ง นี่มีอยู่แค่นี้เองนะคะทั้งหมดนี่เลย ถ้าเข้านะคะ คิดว่าน่าจะเข้านะท่านผู้ชม อาจารย์สังหรณ์ใจแบบบอกไม่ถูกเลยนะคะตามนี้เลยนะคะ เราก็มันก็จะครบทุกทุกสูตรเลยงวดที่แล้วนี่ข้อมูลบนนี่สิบสามสูตรนะสิบสี่สูตรอะไรเนี่ยนะประมาณนี้นะคะ เข้าหมดทุกสูตรยกเว้นสูตรโปรดสูตรเดียวนะคะที่หลุดไปนะคะแล้วสูตรนี้ค่อนข้างเดินดีและชอบมาที่สิบหน่วยด้วยนะคะชอบมาที่สิบหน่วยหลุดไปนะงวดนี้จะกลับมาเป็นย้ายหลักหรือเปล่านะคะในที่นี้อาจารย์ทำได้เลขเจ็ดนะคะที่อยู่หลักร้อยนะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยเนาะ มีสูตร บางทีเราก็ชอบนะคะท่านผู้ชมเนี่ยแล้วตัวนี้นะคะที่อาจารย์ ทำให้ดูนะคะเนี่ย เป็นเป็นเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ก็ได้เลขหนึ่งเนี่ยค่ะเห็นไหม อาจารย์เขียนโต๊ดให้เนี่ยที่โต๊ดแปดหนึ่งเนี่ยค่ะเลขหนึ่งตัวนี้ ปั่นไปสอดคล้องกับสูตรนะคะ ศูนย์หนึ่งสองนะสูตร เอ่อสูตรแปลกนะคะท่านผู้ชมได้ศูนย์หนึ่งสอง นี่ค่ะมีศูนย์ไม่มีนะมีหนึ่งมีสองอ่าแล้วถ้าเราทำชนนะคะศูนย์กับหนึ่งเนี่ยมันได้หนึ่งนะคะท่านผู้ชมใครไม่ชอบวิ่งแปดก็อาจจะวิ่งวิ่งสองตัวก็ได้นะแปดกับหนึ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ใครไม่รู้จะเอาเลขไหนก็เอา เลขทั้งหมดสิบหลักเข้ามาใส่ในนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าเป็นหลักร้อยสามตัวนะน่าจะเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดเก้าหลักร้อยสามตัวมาได้หนึ่งถึง ได้ได้ตัวหนึ่งใช่ไหมสามตัวงวดที่แล้วยังเข้าอยู่นะคะร้อยร้อยบนนะ ร้อยบน ก็โอเคอยู่นะอาจารย์ว่าเนาะ มันก็แล้วแต่คนชอบเนี่ยแหละนะนี่ค่ะ อาจารย์วางนะคะเป็นสิบบนนะคะ สิบบนให้นะในคลิปที่ยี่สิบนี่ค่ะท่านผู้ชมแต่ดูที่ตัวชนนะคะสำหรับงวดนี้นะ สองสูตรนี้เดินมาดีทั้งคู่เลยนะคะไม่มีสูตรไหนหลุดเลยงวดนี้มาชนกันแค่ตัวเดียวนะคะคือเลขแปดนี่นะ เนี่ยแล้วก็เป็นตัววิ่งด้วยนะคะ แต่ในในที่นี้อันนี้คืออยู่ที่หลักสิบนะใช่ไหมตัวช่องตรงกลางที่เป็นหลักสิบนี่ก็เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ มันมีที่มาที่ไปของทุกสูตรนะ อาจารย์สอนมาหมดแล้วนะคะถึงมาบอกได้นะคะอันนี้ว่าอยู่ที่ว่าตัวเลขแปดที่เป็นเลขวิ่งเนี่ยถ้ามาจริงนะจะอยู่ที่หลักสิบตามที่อาจารย์ทำได้หรือเปล่านะคะอาจจะไปร้อยไปสิบหรือไปหน่วยอันนั้นก็แล้วแต่นะคะตามนี้เลยนะอันนี้ค่ะข้อมูลบนทั้งหมดเลยนะบน ส่วนใหญ่ก็จะจะเดินค่อนข้างดีนะ แต่บางครั้งเราเลือกไม่ถูกเท่านั้นเองนะคะถ้า เอฟ ซี นะจะเข้าใจสูตรเป็นอย่างดีเลยนะคะบางทีเราเลือกไม่โดไม่โดนนะคะ บางทีก็ถูกนะคะบางทีก็ไม่ถูกนะ ตามนี้นะคะทีนี้เรามาดูล่างบ้างเนาะบนเขาพอเข้าใจแล้วนะตรงนี้นะคะ ถ้าเจ็ดแปดหนึ่งไม่มาอาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะอาจารย์เขียนให้นะคะเออพูดมากไม่ได้เนาะเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อนคานะคะท่านผู้ชมลองดูนะคะสองชุดนี้ ตามนี้นะคะทีนี้มาดูล่างบ้างเนาะล่างเนี่ยสำหรับงวดนี้ อาจารย์ทำนะคะสองสูตรที่อาจารย์ชอบก็คือ เจ็ดแปดเก้านะคะท่านผู้ชมมาจับคู่กับสี่ห้าหกนะคะเลขไม่ชนกันสองสูตรนี้เดินค่อนข้างดีนะคะ เจ็ดแปดเก้ากับสี่ห้าหก นะคะ เดี๋ยวลองดูหน่อยเนาะไม่รู้เป็น อยู่ตรงไหนด้วยนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดแปดเก้ากับสี่ห้าหกตั้งแต่งวดที่ออกเก้าสองนะท่านผู้ชมตัวสูตรอาจจะเข้าตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้หน่อยนะคะนี่ค่ะอาจารย์ทำทำมาไว้เฉยๆนะคือคือสูงขึ้นไปจากเก้าสองนี่นะคะเก้าสองนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะจนถึงเจ็ดสามนี่ค่ะก็เข้านะคะ ก็หลายงวดเลยนะคะตรงนี้ยี่สิบหกงวดถ้าเราหักออกไปนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็เป็นยี่สิบงวดนะประมาณโดยประมาณนะคะเนี่ยยี่สิบงวดเนี่ยไม่หลุดเลยนะคะเนี่ยตรงตรงนี้เพราะเราหักแถวๆนี้ออกไปนะ ถ้าเริ่มตั้งแต่เก้าสองนี่นะคะ แล้วก็มาตรงนี้อีกสองงวดนะคะก็คือ ตามนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เนี่ยค่ะเก้าเก้ายังเข้าอยู่นะคะตรงนี้สี่ห้าหกนี่นะคะ แล้วแล้วได้สี่ห้าหกหลายสูตรเลยนะคะที่อาจารย์ลงไปให้นี่ก็สามสี่สูตรนะได้สี่ห้าหกสี่ห้าหกนี่หลายสูตรเอามาเจอกับสูตรระยะยาวนี่ค่ะอ่ายี่สิบและยี่สิบเอ็ดงวดนะตรงนี้ประมาณยี่สิบเอ็ดงวดแหละ นะคะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดงวดคือไม่หลุดเลยนะคะแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะคะที่สูตรเก่านะคะ สูตรเก่าตรงนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะอาจารย์จำแม่นเลยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะคะออกมาที่เก้าเก้านี่นะคะเขียนไว้ให้ตรงนี้นะเก้าเก้ามันเข้านะคะสำหรับงวดนี้เจ็ดแปดเก้าไม่ชนกันก็สามารถไขว้กันตามนี้เลยนะคะแล้วหลักสิบล่างนะคะ สูตรนี้นะคะได้เลขเจ็ดตัวเดียวนะทุกสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมแบบ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าง่ายถ้ามีสิบสูตรก็เจ็ดทุกสูตร อ่ะอาจารย์ไม่ได้ทำตัวสำรองให้ด้วยนะคะ ชอบไปเลยนะที่เลขเจ็ดนี่นะคะ เพราะว่า สองตัวล่างเราก็ต้องต้องการแค่ชุดเดียวเองนะคะหนึ่งในร้อยเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเจ็ดนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะมาตรฐานเราทำได้หนึ่งหกแปดนะคะท่านผู้ชมหนึ่งหกแปดสำหรับงวดนี้นะคะสูตรหนึ่งเป็นเลขคู่อีกสูตรหนึ่งเป็นเลขคี่ถ้าเราได้เจ็ดที่เป็นเลขคี่แล้วใช่ไหมคะส่วนที่เหลือก็เป็นเลขคู่ก็จะเป็นเจ็ดหกกับเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมแล้วเจ็ดแปดเนี่ยเจ็ดสองสี่สี่เป็นสิบห้าแต้มห้าแต้มมันไม่ได้นะคะท่านผู้ชมแต้มมันไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดตรงนี้เลขแปดก็ เจ็ดอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะส่วนที่เหลือจะต้องเป็นสามตัวนี้เท่านั้นนะคะถ้าเกิดสูตรมันเดินนะเจ็ดอยู่นี่แล้วใช่ไหมคะ เจ็ดของหลักสิบเดี๋ยวอาจารย์ทาสีตัวที่ต้องการก่อนเจ็ดมันอยู่ฝั่งทางนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นสี่ห้าหกแล้วตัวหน่วยเราได้หนึ่งหกแปดนะคะมันจะมีตัวชนแค่ตัวเดียวคือเลขหกนี่นะนี่ค่ะเลขหกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์โยงเส้นให้นะนี่เจ็ดนี่นะแล้วถ้าเป็นหน่วยนะคะมันก็ต้องมาตัวนี้นะที่ถ้ามันจะชนแล้วไม่ให้สูตรหลุดไม่ให้สูตรหลุดเลยนะคะนี่คือสิบล่างกับหน่วยล่างที่เราทำมาได้ตามสูตรนะคะ อ่าแล้วทีนี้หน่วยสูตรนี้เป็นสูตรระยะ เอ่อยี่สิบห้างวดรวดเลยนะคะท่านผู้ชมยี่สิบห้างวดรวดเลยแบบไม่หลุดเลยนะคะ ได้หนึ่งสี่ห้าหกสามนี่เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูหน้าตามันหน่อยนะคะตามนี้เลยนะคะนี่ ห้าแปดนะสูตรค่อนข้างยาวนะคะอ่าเต็มไม้บรรทัดมีคูณด้วยอะไรด้วยนะคะเนี่ยดูตามนี้ไปก่อนนะคะ เนี่ยเจ็ดสามก็เข้าอยู่นะคะเก้าเก้าก็ยังเข้านะที่หน่วยนะคะสำหรับงวดนี้คือหนึ่งสี่ห้าหกสามอ่ะอาจารย์ลองเอามาเทียบให้ดูนะคะหนึ่งสี่ห้าหกสามถ้ามันชนหน่วยเราก็ชนที่เจ็ดหนึ่งนะคะมันจะเป็นเออหนึ่งกับหนึ่งนี่ค่ะแล้วก็หกกับหกส่วนแปดไม่มีนะคะในนี้ แปดตัวเนี้ยไม่มีนะคะเนี่ยอ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเลขหกทะลุมาตรงนี้นะชน ชนหกตัวนี้ด้วยนะ แล้วเจ็ดกับหกนะคะตรงนี้นะคู่นี้เป็นเจ็ดหกนี่ก็เป็นสิบสามนะถ้ามันไม่มาสำรองเลขคู่ก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวนะคะเลขสี่นี่นะคะก็คือเจ็ดสี่ แล้วถ้าหน่วยชุดมาตรฐาน ก็จะหลุดไปนะที่เราจับได้นะคะตัวนี้ ก็คืออาจารย์กันไว้ให้นั่นแหละนะคะมีแค่สองชุดนี้เท่านั้นที่สวยสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะตัว ตัวเลขสี่ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วคู่คี่นะคะสูตรหนึ่งได้คู่นะถ้าเป็นชุดเด่นนะ สูตรหนึ่งได้คู่สูตรหนึ่งได้คี่นะคะแต่ถ้าเป็นหลักสิบ หลักสิบล่างจะได้เลขคี่สองสูตรเลยนะคะเลขคี่สองสูตรแล้วก็หลักหน่วยจะได้สูตรหนึ่งได้คู่สูตรหนึ่งได้คี่เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเน้นไปที่คู่นะคะแล้วเดินค่อนข้างยาวกว่าด้วยนะคะที่เป็นคู่คี่นะคะอาจารย์สอนไปทั้งหมดแล้วนะที่พูดมานี่นะคะณที่นี้นะคะอาจารย์ก็จะสรุปให้นะคะสำหรับงวดนี้นะคะเด่นไปที่ตัวเจ็ดหกนี่นะคะ เจ็ดหกแต้มสามนะคะท่านผู้ชม แต้มสามเป็นแต้มเด่นสำหรับงวดนี้เลยนะคะแต้มสามนะ ส่วนเจ็ด เจ็ดสี่เป็นสิบเอ็ดนี้ก็เป็นแต้มสำรองด้วยนะคะแต่ถ้าเอาเจ็ดสูตรชนกันมันจะเสมอกันนะคะที่แต้มหนึ่งกับแต้มสามนี่เลย สองสองตัวนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้แหละนะคะ ที่อาจารย์ชอบนะคะถ้ามาก็เฮนะคะถ้าไม่มาก็ต้องว่ากันใหม่นะคะท่านผู้ชมสูตรหวยทุกสูตรมีเข้าแล้วก็มีหลุดแล้วก็อยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนาของเราด้วยถ้าเรามีโชคมันก็จะมาตามที่เราหวังนะคะที่เราตั้งใจไว้นะคะอ่ายังไงเสียนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ของทางช่องและท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องของอาจารย์นะคะ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเสี่ยงโชคในเลขใดก็ตามถ้าท่านผู้ชมเป็นคนดีนะคะอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ได้รับโชคนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ